สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องครัวไทยนอร์เวย์ค่ะ วันนี้พามากินอะไรมื้อนี้ นึกอยากกินอีหยัง นึกอยากซดน้ำร้อนๆพี่น้อง ก็เลยเอามาม่ามาต้มใส่ผักใส่เครื่อง มาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ แต่ว่าใส่ไอ้มาม่าห่อมาม่าห่อเดียว แต่ว่าใส่เครื่องอ่ะสองห่อพี่น้อง ถ้าถ้าบ่งั้นบ่ได้มันจืด อืม มาเด้อ อืม มีกุ้ง มีฮอทดอก อืม ลืม ลืมปูอัดพี่น้อง นะ มีปูอัดนำ บ่ แซ่บๆเลย มาเด้อ มาเด้อ อืม กินแล้วก็มื้อนี้ก็สิไปลงปลูกมันฝรั่งอีก โคกค่ะ <coughs> สะใจ กุ้ง ใช้ไข่พร้อมหน่วยหนึ่ง สามีกินข้าวแล้วค่ะ ออมเล็ตคือเก่าแหละพี่น้อง ฝรั่ง กินอะไรแล้วก็กินอันนั้น <coughs>
Stemmer nå enorme muligheter fra Uefa og Premier League. Vi ser at historisk dette byrået har nesten full kontrollen over sitt eget produkt, og det kan være begynnelsen på, på slutten for Uefa og det.
Det de sto for i dag. Dette har også engasjert toppene i politikken. Frankrikes president Emmanuel Macron og statsministeren i Storbritannia Boris Johnson. De kritiserer gigantklubbene for avgjørelsen om denne superligaen. Macron sier han er glad ingen franske klubber er med på disse planene, mens Boris Johnson sier
อืมครับ
liga vil være skadelig for fotballen.
ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องสุดยอดเลย
På T V to punktum no kan du lese om Toril Johansen og ektemannen som dro over grensen til hytta i Sverige og kunne studere T V H hotell, som ligger et steinkast unna hans bolig. Les saken på K R U og hvorfor lese på T V to punktum no. Neste Bakgrunnen på nyhetskanalen blir på
แต่เส้นเส้นเส้นมาม่า
Securities for
หนูว่าหนูมากิน เส้นเอ่อ ต้มยำ ต้มยำธรรมดาเนี่ย มีผู้ใดคิดคือคิดคือหนูเนี่ยว่า เส้นมาม่าแต่ละเส้นมันบ่คือกันเด้อ อย่างเส้นต้มยำ กับเส้นต้มยำน้ำข้นน่ะเส้นบ่คือกันเด้อ แม่นบ่เหรอ อืม แซ่บ เส้นมาม่าต้มยำน้ำข้นมันจะเป็นแบบ เละๆอะไหม สุดยอดเลย เมื่อวานนี่ลูกชายแฟนเอาดินมาให้ตัก เอาดินมา รถไถลง <laughs> เอาดินมาลงให้ปลูกผัก เขาเอาเอารถไถไปตักไปเกณฑ์มาจากบ้านเขาบ้านบ้านเขาอยู่ข้างบนทั้งเขา แยกพริกไปแล้วค่ะแยกเป็นต้นเป็นต้นแล้วไว้พร้อมพร้อมลงปลูกแต่ว่า ยังบ่กล้าลงเพราะว่า มันยังมีบางมื้อที่ว่ามันยังหนาวหนาวหนึ่งองศาศูนย์องศาสินะ อืม ย่านมันบ่รอด แซ่บ ตื่นมาเมื่อนี่ส่งเมื่อย เจ็บคอแล้วก็เมื่อยเมื่อวานเฮ็ดงานหนัก
Du trenger ikke være født på uka for å bli eier av
เมื่อวานถักหุ่น
Nå får du da heldigvis G ni New Edition med kampanjerente og
แล้วก็พรวนดิน อืมแซ่บ
Neste måned på Storskjerm blir det Boksehastigheten og hele sju sjanser på å vinne én million kroner i
บ่ได้หยิบเดี๋ยวจู่มา
Så da er det bare å nyte disse kartene jeg har med i dag med sol på de skyfrie himler i nord. Det kan også hende at det kan komme litt grann tretti grader helt sør i Nordland. Så blir det en vind fra en sørlig retning, sørlig til sørlig blir svak, men nord for Lofoten, altså Troms og Vesterålen og kanten i perioder liten kuling. Det er bare å nyte været vår. Det er relativt fint vær også i Sør-Norge, og det var
อืม
grader
แซ่บแห้ง
i går, tjuefire grader i dag. Forholdsvis
ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ คันบ่คิดอยากอีหลีก็บ่ซื้อกินได้ปูอัด ว่ามันแพงมันบ่ละห่อหนึ่งก็สามสิบเก้าสี่สิบเก้าจังซี้นะปูอัดตามเซเว่นน่ะ อืม แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ซื้อทุกเทื่อที่ว่าไป <coughs> เพราะหยังรู้บ่ มันถูก ห่อหนึ่งแพ็คหนึ่งนี่มันก็ได้หลายอยู่เด้ได้หลายชิ้น แปดโคนเก้าโคนจังซี้นะอืม
Fra Vikingland.
อืม อืม กุ้ง กุ้งอันนี้ที่ไปซื้อมาแบบเป็นกิโลอะค่ะ ที่ไปช้อปปิ้งครั้งที่แล้วนั่นแหละ สะใจ เวลาหนูกินกุ้งอะ คันว่าบ่แม่นกุ้งตัวใหญ่หรือว่ากุ้ง
Neste mandag.
อิหยังเนี่ยเป็นกุ้งไซส์น้อย หนูจะบ่ค่อยแกะเปลือกมันออกเดะ ขี้คร้าน <laughs> อืม กินไปโลด อืม มันที่เนี่ย สมกับความสมกับความอยากเลยว่ะ
Teknologiselskapet
สุดท้ายแล้วจ้ะ
blir solgt
อืม
Verken sveisere eller reiseinspektører var
เออ อิ่มพี่น้อง ทั้งอิ่มทั้งสะใจ
Kan alle være trygge på at skipet
ไปละเด้อค่ะ อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวสิไปนอนรีแลกซ์สักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะออกไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> มีงานรออยู่พี่น้อง มีงานรออยู่ จะไป พรวนดินอีกสักหน่อยแล้วก็จะลงปลูกมันฝรั่งเลยรอบสุดท้ายละค่ะ รอบรอบสุดท้าย เบิดแล้ว ท้ายคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ คันมาชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ด้วยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวว่ากันเถอะค่ะ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์โลก <laughs> แล้ว บอกถึงไหนแล้วล่ะลืม แค่นั้นแหละค่ะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วไปพบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดงานอีกเด้อวันนี้เด้อ